มีคนเดียว
เป็นบ่อแหนแดงนะครับ บ่อแหนแดง แล้วก็เลี้ยงกุ้งก้ามกรามนะครับ ทดลองเลี้ยงกุ้งก้ามกรามไปด้วยเลยเนาะพี่เนาะ เอาให้เยอะมันจะ มันน้ำมันจะเสีย
น้ำจะเสีย
ครับ ถ้าจะให้ดีเนี่ยมันมีอาหารมีแหนแดงอยู่ เราให้ วันละครั้ง
ครับ
เป็นอาหารกบเม็ดเล็ก
อ๋อหันกบ
ครับอาหารกบเม็ดเล็กๆครับ เรามาแช่น้ำไว้ก่อนสักนิดนึงให้มันจมน้ำก่อน
ครับ
แล้วค่อยมาวางวางไว้เป็นจุดเป็นจุด
อืม
ไม่ต้องให้เยอะ
ครับ
ครับ ให้เยอะน้ำเราเจอแดด
มาเป็นสีแดงอ๋อ
เจอแดด ถ้ามันเจอแดดแล้วมันขยายพันธุ์ช้าครับแล้วมันจะตายครับ
อ๋อ อ๋อ
แดดมากๆมันก็จะตายมันก็จะวาย
ใช่ อ๋อต้องเอาเอาสแลนสแลน
แต่แถวนี้มันมีบาดาลไหมพี่
มีครับแต่ว่าบาดาล
น้ำมันเค็ม
น้ำเค็ม
น้ำเค็มมากเลยค่ะ
อ๋อ
ใช้ไม่ได้สูบมารดต้นไม้นี่ยังตายหมดเลย
จ้ะ นี่ขนาดน้ำสระมันก็ยังกร่อยๆอยู่
เค็มแบบ สุด
นี่
ถ้าเราเจาะตรงนี้ใช่ไหมครับ
ๆครับเคยเจาะตัวนี้หลานเคยเจาะข้างหน้าเนี่ยใช้ไม่ได้หลายหลายเจ้าที่เจาะก็เลิก
ใช้ไม่ได้
เจาะไปแล้ว เจาะลึกไหมครับ
ก็เจาะจนถึงน้ำอ่ะ
อ๋อ
<coughs> ถึงได้น้ำปุ๊บก็ใช้ไม่ได้เลย
แต่น้ำสระก็ยังกร่อยๆอยู่
อุดอุดไว้หมด
ครับ ตัวน้ำสระ
น้ำบ่อนี่ยังกร่อยเลย
ยังกร่อย
ยังก่อย
ครับ
ก็โอเคเนาะเลี้ยงกุ้งได้เนาะพี่เนาะ
แต่แต่เราดูดขึ้นมามันแห้งไหมหรือว่ามันซึมมาเรื่อย
มันซึมมาเรื่อยมันซึมมาเรื่อย
อ๋อ เพราะว่าผมดูชั้น ดินแล้วมันเหมือนกับเป็นดินหิน
ครับ
ใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่หินกรวดกรวดกับหินก้อน
ค่ะ
เออ
สระนู้นสระนู้นจะลึกอะค่ะพี่
มันมันมันแบบสูบวันเนี้ยพรุ่งนี้มันกลับมามามีไหม
ไม่ไม่ไม่มันจะลดลดไปเรื่อยลดตามตามระดับน้ำใต้ดิน ที่อยู่ในละแวกนี้เผื่อ บางบางบ่อนี่เขาสูบออกเยอะทีนี้มันก็จะลดตามกันไป
ใช่มันเชื่อมกัน
มันมันจะอ้างอิงกันเชื่อมกันหมด
นั่นแหละผมก็เลยว่าถ้าเกิดเราเราดึงน้ำของเรานี่ขึ้นมา พักบ่อข้างบน แล้วก็ดึงทุกวันมันคงไม่แห้งอ่ะผมว่า
ไม่แห้งไม่แห้งมันจะมันจะมาเติมจากที่อื่นมันจะมาเติมเรื่อย
ใช่
ครับ
มันได้นี้แล้วแหละ
ครับ
ครับที่กินกินกินตัวเนี้ยแค่ นิดเดียวเขาก็อิ่มแล้ว
ก็อิ่ม
ครับ เพราะว่า
ใส่หัวอาหารอะไรใช่ไหมคะ
ใช่หัวอาหารก็คือ
อือ
หัวอาหารอ่าคือเราอยากได้เม็ดเล็ก มันไม่ค่อยมีมันจะมีอาหารกบ
ครับ
อาหารกบเม็ดเล็กที่คืออาหารมันไปทำให้น้ำเสีย
น้ำเสีย
ตอนที่มีที่นั่ง
กุ้งถ้าเราไม่มีเครื่องตีน้ำ
ก็ตาย ครับ
เมื่อ วันใดวันหนึ่งอากาศมันปิด
อ๋อต้องต้อง
ฟ้าครึ้มฝนจะตก
ครับ
ต้องเปลี่ยนน้ำตลอด
ออกซิเจนมันต่ำปุ๊บมันน็อกตายหมดนะครับ
อืม
เพราะมันน็อกมาจากอาหาร
ครับ
ครับ แต่ถ้าเกิดแบบนี้น้ำใหม่ๆแบบนี้เราเราไม่ให้อาหารเลยมันก็จะกินพืช
ครับ
มันก็จะโตช้าแต่ถามว่า
มันก็โต แต่มันก็ไม่ตาย
ไม่ตายแต่ถามว่าเราเร่งให้มันโตเร็วผมก็เคยเร่งแล้ว มันก็ไม่โตเร็ว
อืม
มันก็กินอาหารของมันมันก็ไปตามอายุของเขาใช่ครับ
ตามอัตราปกติของมัน
มันก็โตตามอัตราอายุของเขา ถ้าไซส์นี้ก็สามเดือน
โอ้
ครับสามเดือนปกติที่จริงไซส์มันมันมันตัวโตนะครับ
อันนี้กี่เดือนแล้วที่ที่ตั้ง
อันนี้ประมาณสามเดือน
สามเดือน